สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้คุณกำลังจะไปของเต็มรถเลย จะไปจับเอ่อจับปูด้วย ถ้าเรามีเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ แช่ตู้ช่องฟรีซไว้ แต่ว่าต้องทำความสะอาดก่อน ไม่งั้นมันจะมันจะไม่น่ากิน บางทีมันก็ไม่สะอาดว่ามันมีอะไรมาจับจับจับอะไรเยอะ ไปจับที่ที่มัน ที่ที่มันน้ำสะอาดนะ ไม่ใช่ ที่ที่อยู่ใกล้ท่าเรืออย่างเงี้ย แต่ว่านั้นไม่เอา เคยกินครั้งหนึ่งแล้วท้องเสียแล้ว เออไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรแต่ว่าคือมันไม่สบายใจ อืม มันไม่สบายใจเราก็ไม่ไปเอาอะไรที่เอ่อท้องอาจจะไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ เออ วันนี้ก็จะไปจับ จับปู เตรียมของไปพร้อมเลย ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ เออวันนี้กำลังจะไปที่เมืองหนึ่งที่เรียกว่าทีสเตอร์ทีสเตอร์ จะอยู่ฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ เป็นเมืองก็ถือว่าใหญ่อยู่ถ้าเป็นฝั่งนั้นนะอืม เออ แต่ว่าเขาเรียกว่า Udkantsdanmark ก็คือเมืองที่ อยู่นอกเมืองก็คืออยู่นอก ออกทางชนบทอย่างเงี้ย ก็จะ คนก็จะไม่อยู่มากเท่ากับแบบว่าเมืองใหญ่ๆแบบว่าอย่างเช่นออฮูสอย่างเช่น เอ่อโคเปนเฮเกนอย่างเงี้ยนะคะก็บอกว่ามันมีเชื้อ เอ่อโรคในน้ำห้ามจับห้ามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านานแล้วล่ะ เชื้อโรคที่ว่าโคลิแบคทีเรียนี่ก็คือแบคทีเรียที่มันชื่อว่าโคลิ เอ่อที่พบในเอ่ออุจจาระ อย่างเงี้ย แล้วก็เลยพูดว่าก็เลยคิดว่า มันเป็นน้ำที่เขาเรียกว่าลิมฟิวลิมฟิว มันก็เป็น มันก็กว้างเนาะใช่ไหมมันก็สามารถที่จะมี เขาไปตรวจที่ไหนล่ะใช่ไหมเอออาจจะมี หมาหรือว่าอะไรไปขี้แถวนั้นหรือว่าฝนตกแล้วก็น้ำมันก็ไหลลงไปเออวันหนึ่งวันหนึ่งมีมีหมาไป ถ่ายอุจจาระกี่ครั้งแล้วใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นก็คือ มันบางทีเราก็ต้อง ต้องฟังหูไว้หูด้วยว่า เออถ้ามันอันตรายจริงหรืออะไรเราก็เลี่ยงอ่ะเออ ก็พิจารณาตาม ใช้วิจารณญาณของตัวเอง โอเค วันนี้ อากาศก็ ก็ไม่มีแดดนะคะเดี๋ยวจะให้ดู วันนี้ไม่มีแดด ก็ อบอ้าวนะ ไม่ร้อนเอยไม่หนาวไม่หนาวแต่ก็ ก็ถือว่าอบอ้าว อันนี้กำลังไปทางเอ่อขับไปทางวีบ่อนะคะ ตรงนี้ถนนนี้เขาเรียกว่าวีบ่อไว้ วีบ่อไว้ ก็คือถนนมุ่งไปสู่เมืองวีบ่อ ตะวันตกเฉียงเหนือ ผ่านวีบ่อแล้วก็จะไปทางสกิว แล้วก็ไปที่สเตอร์ จะพากันไปเก็บ ไม่ใช่เก็บ เออจับปูกับหลานๆ สนุกมากคราวที่แล้วไป เอ่อบ้านพักตากอากาศ แต่ว่าจะอยู่เอ่อ ฝั่งตะวันออก ฝั่งตะวันออกนะ